สนับสนุนโดย บ้านฟ้าเปียโรมเนสโต อีกหนึ่งโครงการคุณภาพภายใต้แบรนด์ NC Group NC สร้างบ้านด้วยใจ สู่ชุมชน สังคมเปี่ยมสุข
ความจริงก๊กของเล่าปี่เนี่ยนะคะมีที่ปรึกษาไม่ใช่เฉพาะขงเบ้งนะคะยังมีหวดเจ้ง และบังทองหรือหงดรุณ ผู้ซึ่งมีความสามารถไม่แพ้กันเลยนะคะในที่นี้เราจะเอ่ยถึงบังทองหรือหงดรุณ บังทองเป็นคนที่มีความสามารถมาก ในสามก๊กของหลอกว้านจงเปิดตัวตอนยุทธการเซ็กเพ็กนี่แหละค่ะ บังทองเป็นคนที่มีความสามารถมีวาทศิลป์ ฉลาดในการวางอุบายดูลักษณะคนเชี่ยวชาญกลศึกและประเมินศึกประเมินสถานการณ์ดังนั้นเมื่อมาช่วย กับขงเบ้งก็ได้รับมอบหมายให้เป็นเสนาธิการในการทำศึกในขณะที่ขงเบ้งเป็นผู้วางแผนจัดเสบียงแล้วก็จัดระบบในเกงจิ๋ว นั่นจะตรงกับยุทธศาสตร์หลงจ้งของขงเบ้งที่ว่าจัดระบบระเบียบภายในและขยายอิทธิพลสู่ด้านตะวันตกคือเมืองเอ็กจิ๋วซึ่งปัจจุบันนี้อยู่ในเขตเมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวน เห็นไหมคะความสำคัญของบังทองแต่ในบังทองถือว่าเป็นผู้ที่มีความอาภัพนะคะ หน้าตาไม่สวยไม่งามไม่เป็นที่ประทับใจหรือเอื้อเอ็นดูแก่ผู้พบเห็นทั้งๆที่มีความรู้ความสามารถถึงขนาดขงเบ้งยกย่องว่าเก่งกว่าตนเชี่ยวชาญในการศึก ชาติกำเนิดของบังทองนั้นเกิดที่เมืองเกงจิ๋ว อยู่ในตำบลคงหยงเพราะว่าเป็นหลานของบังเต็กกงเพราะฉะนั้นก็มีศักดิ์เป็นญาติกับขงเบ้งด้วยดังนั้นทั้งสองจึงมีความสนิทสนมกัน ในตอนหนึ่งของสามก๊กกล่าวถึงว่าขงเบ้งกับบังทองบังทองมีจิตริษยาขงเบ้งนิดๆอันนั้นถ้าตามประวัติศาสตร์แล้วไม่ได้เอ่ยถึงนะคะ แต่ว่าความไม่รอบคอบต่างหากที่เสียชีวิตในการศึกจึงแม้ว่าขงเบ้งซึ่งชำนาญในการดูดาวจะแจ้งไปก่อนก็ตามเพราะความประมาทในข้าศึกศัตรู ในยุทธการเซ็กเพ็กแผนห่วงโซ่สัมพันธ์เป็นหนึ่งในแผนการที่ทำให้ยุทธการนี้สำเร็จเสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์และชนะโจโฉได้ในที่สุด รวมถึงการที่วางแผนซ้อนแผน ที่ฝ่ายของจิวยี่ส่งเจียวก้านมาสืบราชการ อันนี้เป็นแผนของบังทองทั้งสิ้นจะเห็นว่าอุบายของบังทองนั้นแยบยลมากทีเดียว โจโฉเองก็รักในฝีมือและความรู้ของบังทองในเรื่องการประเมินศึกและแผนการ เพียงแต่ว่า บังทองไม่ได้อยู่ในฝ่ายโจโฉ ในภายหลังเสร็จยุทธการเซ็กเพ็กแล้ว บังทองก็ลาออกจากการรับราชการเป็นเสนาธิการทหารของจิวยี่อาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีใครเห็นความสำคัญของเขา เพราะนายทหารที่โดดเด่นติดตามมาตั้งแต่ครั้งซุนเกียนและซุนเซ็กนั้นมีความโดดเด่นกว่า คงเบ้งจึงเขียนจดหมายส่งตัวไปให้เล่าปี่ บังทองไม่ได้เอาจดหมายส่งตัวนั้นให้ เมื่อรับราชการเล่าปี่เองก็ไม่เห็นความสำคัญส่งไปเป็นนายอำเภอเมืองเล็กๆซึ่งได้ค้นพบว่าปล่อยงานค้างๆเป็นเวลานานเมื่อส่งเตียวหุยไปตรวจสอบ เตียวหุยก็ฉลาดนะคะ บอกว่าให้ทำงานค้างๆเสร็จภายในวันเดียว และในวันนั้นเองก็เห็นความสามารถของบังทองรายงานให้เล่าปี่ทราบ เล่าปี่ก็ไม่ละเลย ก็เรียกตัวมาคุยจึงได้รู้ว่าความสามารถของบังทองนั้นไม่น้อยไปกว่าขงเบ้งเลย เห็นไหมคะแรกเริ่มสองที่ด้วยกันที่ไม่เห็นความสำคัญของบังทองต้องคุยก่อนอันนี้สามารถสรุปได้ว่าดูคนอย่าดูที่หน้าตาแต่ดูเมื่อเขาพูดดูที่ความรู้ของเขาดังเช่นบังทองนี่แหละค่ะ